สวัสดีครับผมไคมูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชมห่างหายกันไป <laughs> หนึ่งคลิปนะสำหรับ Sonaria นะท่านผู้ชมวันนี้เราก็กลับมาเล่น Sonaria นะแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นเป็น วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นหมา หงอยนะท่านผู้ชมเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันมีเจฟอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับผู้ชมวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นหมาหงอยนะท่านผู้ชมซึ่งหมาหงอยในครั้งนี้เราก็ต้องมาเล่นให้ถึง200ปีนะตามคอนเทนต์สุดดังของเรานะครับผู้ชมแล้วก็ตายเรื่องการตายนี่คือตายได้หมดตายได้เรื่อยๆนะท่านผู้ชมจนกว่ากูจะหมดพลังวิญญาณนะท่านผู้ชมสูบพลังวิญญาณพี่ไคมูนกันนะคลิปนี้ถ้าผมตายบ่อยกูก็โดนสูบพลังวิญญาณแต่ว่าถ้าไม่ตายกูก็ <laughs> อะไรดีอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เพิ่งเกิดนะท่านผู้ชมเราก็ต้องหาอาหารกินนะพอดีมีคนตายห่าอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเราก็มากินอาหารมาขอกินหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอกนะแบบ สวดส่งศพให้แล้วนะ ไปที่ชอบที่ชอบสู่สุคตินะแต่กูขอไม่ไปตามมึงแล้วกันนะ <laughs> ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างมีความสามารถจะเยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวตอนที่โตไปอีกวัยรุ่นน่าจะบินได้ด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า มีหางงอกนะเฮียกูนี่แหละคูรามะนะเฮียกูไม่ใช่คูรามะดีกว่ากูคือคูราอิมะนะ เอ้ยกูนี่แหละนะหมาหงอยคูราอิมะไอ้โง่ <laughs> มันเขียนบอกว่ามันสามารถว่ายน้ำได้ใช่ไหมผมอยากรู้ว่ามันว่ายได้จริงไหมเดี๋ยวผมไป ลองดูก่อนดีกว่านะเอ้ยน้องพี่มาแล้ว เฮ้ยว่ายน้ำได้จริงของจริงนะท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ กูนี่แหละสุดยอดนักล่านะท่านผู้ชมทั้งอยู่บนบกทั้งอยู่ในน้ำแล้วก็บินได้ด้วยนะหายตัวได้อีกโอ้โห เฮ้ยเลยมีสูบพลังชีวิตด้วยวะกัดแล้วอันนั้นปะกัดแล้วได้พลังชีวิตเพิ่มปะสูบพลังชีวิตเนี่ย ใช่ใช่ใช่นะท่านผู้ชมแล้วก็มี ปิด อ๋อ โอ้ชาร์จตีชาร์จตี ชาร์จตี ปังโอ้ชาร์จตีนะเอาไว้ชาร์จตีนะอันนี้ เฮ้ยช่วยโว้ชื่อโอ้โห four arm ไอ้เหี้ย four arm เมื่อกี้ระวังนะมัน four arm หรือเปล่าหรือ six arm นะผมว่าน่าจะ six arm มากกว่านะเหี้ยน่ากลัวจัดไอ้เหี้ย four arm six arm ดิ six arm มี six arm อยู่แถวนี้ต้องระวัง ก็ควรระวัง <laughs> six arm <laughs> กฎการอยู่รอดในโซนาเลีย <laughs> ทุกคนต้องระวัง six arm ให้ดีนะไม่งั้นมันจะตุ๋ยตูดคุณนะ <laughs> ตูดคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป <laughs> ไหนๆเราก็กลับมาในโซนาเลียอีกครั้งแล้วนะ map ที่เราคุ้นเคยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูที่ต่างๆกันเลยดีกว่าเหมือนว่าภูเขาไฟคนจะเยอะใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปดูภูเขาไฟกันดีกว่าว้าวไอ้เหี้ยนี่ยังไม่สูญพันธุ์อีกเหรอวะยังมีคนเล่นอยู่อีกเหรอวะ ผมนึกว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าตัวมัน <laughs> นั่นแหละนะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะว่ามันกากขนาดไหน <laughs> มันก็ เขาทำอะไรกันน่ะเขาจะตีกันเหรอ โอ้ย ตอนนี้เราบินได้แล้วนะท่านผู้ชม yes วู้ฮู้ เราบินได้แล้วว่ะ ตอนนี้ เฮ้ย ชอบจังเลย เฮ้ย ตอนนี้เรากลายเป็นคูลาอาม่าแล้วนะ คูลาอาม่านะ ไม่ใช่อามะ <laughs> อามะมันก็ไม่มีนะ คูลามะนะ เออ เนี่ย เราคือคูลาอาม่านะ <laughs> อาม่านะ รู้จักไหมอาม่า <laughs> บินได้แล้ว ไอ้น้อง เราเป็นการล่อนใช่ไหมตัวเรา บินเหรอ เป็นบินเหรอ ไม่ใช่ glider เหรอ เป็นบินแบบบินจริงๆใช่ไหม เออ เป็นบินแบบบินจริงๆใช่ไหมไม่ใช่ glider ผมนึกว่า glider นะตอนแรก อะไรท่านผู้ชม เราไปหาสิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆกินกันดีกว่านะ ตอนนี้เรามีความสามารถมากขึ้นแล้ว เวลาล่าละไอ้น้อง
2,000 years later.
มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ สุดสวย เย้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 สุดสวยจ้า ตัวเล็กตัวน้อยน่ากิน ตัวยาวเหมือนไส้เดือนเลย โอ้โห สวัสดี โอ้แม่ไส้เดือนน้อย คอยใจ ขอกัด ขอกัดอีกหน่อย เอ้ย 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 เอาอีก เอาอีก ไอ้ไอ้ กูจะแดกเลย กูต้องการเนื้อ <laughs> กูต้องการเนื้อของแก ฉันต้องการเนื้อของแก เอ้ย เรียบร้อยแล้ว โดนกูแดกไอ้เหี้ย นี่เนื้ออร่อยอร่อยนะ <laughs> แม่งกูเนี่ยมันเหี้ยจริงๆเลยนะท่านผู้ชม เป็นความอัปยศของสังคมนะ เขากำลังทำ quest แบบชิวๆอยู่ <laughs> กูคาบเขาไปแดกแล้ว ไอ้น้อง พี่คาบน้องไปแดกแล้วโอ้ย stamina ก็รีเร็วด้วยสุดยอดไปเลยตัวหาเนี่ย <laughs> เราเป็นคูลาอาม่านะท่านผู้ชม เราเป็นอาม่าทั้งทีเราก็ต้องตามไล่ล่าเหยื่อเยอะๆนะ นี่หาเหยื่อเพิ่มหาเหยื่อเพิ่ม ไหนหาตัวเล็กๆหาตัวเล็กๆนะ ตัวเอ้ยโซชูลีนนะโซชูลีนของเรานะไอตัวเลื้อนประจำสมัยก่อนนี่สุดยอดเลยโซชูลีนเนี่ยมันลีนตัวใหญ่ตายห่าหมดเลยนะ ไอ้กินหน่อยพี่กินหน่อย พี่ขอกินหน่อยได้ไหมอ่ะใช่ไหมทำไมกัดไม่โดนกัดยากจริงเลยตัวนี้ฮัลโหล บล็อกกันกัด โอ้ยตกเลยตกเลยไปด้วย ไปด้วยได้ไหม สุดสวย กัดเลยกัดเลย เอาเฮ้ยทำไมคนไม่ค่อยโจมตีเรากลับวะ ไปไหนจ้าน้องสุดสวย ไปไหนครับสุดสวยไปด้วยได้ไหม ไปด้วยไปด้วยได้ไหม สุดสวย นี่เรียบร้อยเอโซชูลีนนะเฮีย กูนี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยเฮ้ย เฮ้ยสวัสดีครับสุดสวย เฮ้ยมันยังเด็กเกินไปว่ะ ใช่ไหมแต่โซชูริเมื่อกี้เด็กเกินไปป่ะไม่รู้ว่าดูไม่ออก <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะโซชูรินของเรานะ เฮ้ยตัวนั้นเด็กไปไม่ล่าดีกว่านะ สุดยอดจริงๆเลย เราได้เล่นตัวที่แข็งแกร่งสินะตอนนี้นะท่านผู้ชม เฮ้ยเล่นตัว tier 5ที่มีความอ่อนแอสูงมาเยอะแล้วตอนนี้อ่ะพี่นี่แหละนะ Apex Predator นะสุดยอดนักล่าแห่งโลกโซนาเรียในตอนนี้นะไหนมีตัวเล็กอีกไหมฮะ สุดยอดนักล่าอย่างพี่มาแล้วน้อง ไอตัวนั้นไง tier 5ใช่ไหม น้อง tier 5สินะ โอ้มาหาเพื่อนเหรอ โอ้มาหาเพื่อนนะมาหาเพื่อน ไม่มีเพื่อนซะด้วยมึงโดนกูเนี่ย ไม่มีเพื่อน น้องก็ต้องตายนะจ๊ะ <laughs> น้องก็ต้องตายนะจ๊ะ พี่เลียปากรอแล้วน้องไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนะนั่นเดี๋ยวโอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 เดี๋ยวก็ตายแล้วนะอุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายเร็วจริงๆเลยพวก tier 5เนี่ย ไปเราไปหาเหยื่อต่อไปดีกว่า คูรามาโรคจิตนะทำลายหมู่บ้านโซนาเลียนะไอ้น้องมีใครจะเป็นโฮคังงวยหัวเงะหรือเปล่าฮะ <laughs> เฮ้ยพี่เหยื่อให้พี่หรือเปล่าไอ้น้อง ต้องการเหยื่อเพิ่มนะน้อง โซนาเลียส่งใครสักคนมาหาฉันนะอุ้ย อุ้ยโฟอาร์ม โฟอาร์มสวัสดีครับโฟอาร์มโฟอาร์มจ๋าโฟอาร์มจ๋าไม่ไหวแล้วโฟอาร์ม น้ำจะแตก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  <laughs> โฟอาร์มอะโฟอาร์มโฟอาร์มแล้วขนาดไหนกันวะฮะโฟอาร์ม โฟอาร์มอ่ะมึงอะโฟอาร์มใช่ไหมฮะ ตอนเด็กๆอะเห็นห้าวดักเนี่ยฮะฮะ โฟอาร์ม โฟอาร์มซิกอาร์มไอ้น้องซิกอาร์มเรียบร้อยนะซิกอาร์มกูเฮ้ยเห็นตั้งแต่เด็กแล้วไอ้น้องเป็นไงเจอพี่อีกครั้งคิดถึงหรือเปล่านะ เฮ้ยเจอคูลาอาม่านะ <laughs> ระวังนะอาม่ามีเกือบแตะ <laughs> อุ้ยตรงนั้น อุ้ย ตรงนั้นมัน เยอะเกินนะแต่ว่ามีตัวเล็กอยู่2ตัวเลยนะ เล็กๆ2ตัว น่ารักเล็กน้อยมึงโดนกูแน่ เราจ้องมองเราโจมตี เราโจมตีเราโจมตี แดกเลยแดกให้หมดไอ้น้องพี่แดกให้หมดพี่กินหมด แซ่บหลาย เฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาปะล่ะ กินหมดกินหมดพี่แดกหมดนะไอ้น้องอย่านะระวังพี่แม่งอันตรายสุดยอดเลยนะ ระวังท้องฟ้าให้ดีเพราะฟ้ามันอันตรายนะน้อง เดี๋ยวพี่ได้เจอหน้าน้องนะ <laughs> ไม่งั้นพี่จะแอบตามน้องไปถึงบ้านเช็คความเรียบร้อยในบ้านของน้อง <laughs> เพราะพี่เป็นคนดีนะพี่ก็เลยต้องช่วยน้องเช็คหน่อยนะ <laughs> แล้วก็หาที่ซ่อนใต้เตียงน้องอะไรประมาณนี้นะเฮ้ยคนดี ไอ้น้องนี่มันซูเปอร์ฮีโร่ฉบับปกป้องผู้หญิงนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ตอนนี้ผมว่าผมต้องไปหาเหยื่อจากที่สูงแล้วว่ะ นะเราจะไม่อยู่เฉยๆแล้วนะโอ้โหตัวเหี้ยอะไรตีก็แรงนะ ตีก็แรงบินก็เร็วโอ้โหสุดยอดจริงเลยตัวหานี่นะ ตีก็แรงตีก็เร็ว <laughs> ไอ้ตีก็แรงบินก็เร็วนะท่านผู้ชมตีเร็วด้วยประเด็นน่ะแล้วก็โอ้นี่เลยกูเป็นไอ้แก่ ไอ้แก่ความแข็งแกร่งนะ ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองนะท่านผู้ชม ดึงดึง <laughs> ดึงดึง โอ้ย อยู่ในน้ำไอ้น้องปลาไหล ปลาไหลจ้า <laughs> ปลาไหลจ้าปลาไหลมันไปไหนวะล่ะ เฮ้ยแล้วมึงจะออกห่างจากน้ำทำไมอ่ะ โอ้ยไปกับทีเลเซอร์นะ ยังไม่โตดิพี่ชอบจริงเลยพี่แม่งโคตรคูลาปีโดนะ <laughs> เอ้ยไปโดน สวัสดีพี่ไปโดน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  <laughs> กูละไปโดนไปโดนไปโดนพี่ขอเป็นน้องหน่อยได้ไหม โตแล้วใช่ไหมเราอ่ะฮะโตแล้วก็ยังโดนพี่เป็นได้นะระวังนะเรียบร้อยนะ <laughs> ไปแล้วไปพี่ไปแล้วพี่เป็นโดนไปแล้วไอ้น้อง <laughs> ตามพี่ไม่ทันหรอกนะไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ <laughs> โดนพี่เป็นโดนไปไงไปไง <laughs> ไปคลิปนี้ไข่มุนเปโด อุ้ย โอ้ยเราชอบเปโดพอดีเลย สุดยอดเหยื่อเลยนะเนี่ยรู้เปล่า <laughs> ไขมันแทรกไปถึงชั้นกระดูกอะไอตัวนี้อะบอกเลย มันเยิ้มๆแซ่บๆหลายหวังว่ายังจะไม่เห็นเรานะ อี สวัสดีครับ อันนี้จะเดินทางไปไหนเหรอขอแทะหน่อยได้ไหม ขอแทะหน่อย ขอแทะหน่อยได้ไหมตายเรียบร้อยแทะเลย <laughs> เจอไอ้เหี้ยเจอกูเปโดเข้าไป <laughs> ไม่ใช่ดิ เปโดนนะคูลาอาเปโดนนะ คูลาอาม่ามาแล้วพี่มีเกือบแตะไม่พอพี่ยังเปโดนอีกนะ <laughs> โอ้ย โอ้ยน้องกลับมาแล้วเหรอคิดถึงจังเลยอุ้ยดีแน่คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยไปไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะเราอ่ะ เออโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเหรอ <laughs> โอ้ยโอ้ยขึ้นบกขึ้นบกระวังนะขึ้นบกระวังโดนพี่นะ เอ้ย ไอ้มันมีผู้ปกครองนะพวกนี้ โอ้ย tier 5มีผู้ปกครอง ผู้ปกครองเหรอสัตว์ หมั่นไส้ผู้ปกครองหมั่นไส้ผู้ปกครอง <laughs> หมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้ผู้ปกครองเหรอ ถ้าพวกมึงไม่มีผู้ปกครองนะ ไม่ขึ้นเหรอขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วอ่ะใจดัง เฮ้ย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 ไปโดนมาแล้วไอ้น้องไปโดนไปโดนเฮ้ยกินเลยอร่อยแซ่บหลายอะเฮ้ย ไปตายสิ ไปเปแบบเราเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะน้องยี่แน่กัดแดกแม่งเลย <laughs> ไม่มีใครอยู่รอดจะไม่มีใครมีชีวิตรอดถ้าอยู่ต่อหน้าพี่นะน้องตอนนี้ <laughs> เมื่อกี้มีตัวเล็กวิ่งมาแล้วโดนกระทืบเหยียบไปด้วยนะโดนลูกหลงนะโดนลูกหลงเอ้ยนั่นมันอะไรกันนะโอ้ยเคนหมวยโอ้ยน้องเคน เป็นแค่เคนแท้ๆ เคน เคนอ่ะเคนเลยโอ้ยไขมันแทรกซ้อนไขมันแทรกซ้อนเคนนี่เนื้อเยอะนะอ้วนเหมือนกันพอๆกับโคลานเลย <laughs> เด็กอ้วนต้องโดนอะไรนะ <laughs>
2,000 years later.
อุ้ยน้องบ่าว เอ้ยไปไหนเหรอไปด้วยได้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวโอชะโซชูรวยหัวลินะ เรียบร้อย เรียบร้อยชะตาอ่ะโอ้ยมังกรดาบก็ดีโซชูริก็ดีเอาอะไรดีนะ เอาอะไรดีนะฉันเกลียดมังกรดาบ ขอกินด้วยได้เปล่าไอ้น้อง สิ่งที่คาบอยู่บนปากนั้นน่ะ พี่ขอด้วยคนดิ เรียบร้อย <laughs> เราเกลียดมังกรดาบอะ เฮียตัวตนที่เคยฆ่าเราในอดีตชาตินะ ตอนนี้กลายเป็นเหยื่อสังเวยให้กับเรายังไงล่ะเห็นว่ามันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมโอ้ยตอนนี้กูเป็นเอลเดนละไอ้น้องไหนดูพลังโจมตี345ขนาดไม่ใส่ perk อะไรเลยนะไม่ใส่ตุ๊กตาเลยนะเราจะฆ่าลูกน้อยมันให้หมดคอกแล้วก็วิ่งหนีนะ มาสะสมพลังงาน ลื่นลง หวาดกลัว เรียบร้อยหนึ่ง เรียบร้อยสอง ยาฮู <laughs> อ้าวบินไล่พี่บินไล่บินไล่ยังบินไล่ยังอยากบินไล่ยังอยากบินไล่ยัง โอ้โอ้แย่ โอ้แย่พี่อ่ะผ่านสมรภูมิมาเยอะแล้วไอ้น้อง ปีด ขอโดน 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 ตีโดน ตีให้โดน <laughs> อะไรครับผู้ชมเป็นไงบ้างกับคลิปนี้นะขอให้ทุกคนกดไลค์กด sub นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะผู้ชมถ้าชอบตอนไหนของคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผู้ชม <laughs> ไประวังนะคูลาอาป้าเอ้ยอาม่าดิ <laughs> เปโดซะด้วยไอ้เหี้ย <laughs> คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ